เปิดลงทะเบียนรอบใหม่สำหรับเบี้ยผู้สูงอายุ โดยท่านที่เกิดก่อนวันที่ 2 กันยายน 2509 รวมถึงคนที่อายุเกิน 60 แล้วแต่ยังไม่ได้รับเบี้ยผู้สูงอายุก็สามารถไปลงทะเบียนได้แล้วตั้งแต่วันนี้นะครับ โดยคุณสมบัติของผู้ที่จะได้รับเบี้ยผู้สูงอายุ 600 ถึง 1,000 บาทต่อเดือนก็คือไม่เป็นผู้ได้รับสวัสดิการหรือสิทธิประโยชน์อื่นใดจากหน่วยงานของรัฐ รัฐวิสาหกิจ หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ได้แก่ผู้รับเงินบำนาญ เบี้ยหวัด บำนาญพิเศษ หรือเงินอื่นใดในลักษณะเดียวกัน ผู้สูงอายุที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ของรัฐ หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้ที่ได้รับเงินเดือน ค่าตอบแทน รายได้ประจำ หรือผลประโยชน์ตอบแทนอย่างอื่น ที่รัฐหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจัดให้เป็นประจำ ยกเว้นผู้พิการและผู้ป่วยเอดส์นะครับ ถ้าท่านไม่แน่ใจคุณสมบัติตัวเองก็ไปลงทะเบียนไว้ก่อนได้ เดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่ก็จะทำการตรวจสอบและแจ้งผลให้ท่านทราบว่าท่านเข้าหลักเกณฑ์ที่จะได้รับเบี้ยผู้สูงอายุหรือไม่นะครับ ก็ไปลงทะเบียนได้แล้ว ชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในพื้นที่ไหนไปลงทะเบียนในพื้นที่นั้น ลงทะเบียนที่เทศบาล อบต. เมืองพัทยา ถ้าอยู่กรุงเทพก็ที่สำนักงานเขตนะครับ ย้ำนะครับว่าชื่อในทะเบียนบ้านอยู่ในพื้นที่ไหนต้องไปลงทะเบียนในพื้นที่นั้น เอกสารที่ใช้ก็คือบัตรประชาชน ทะเบียนบ้าน และสมุดเงินฝากบัญชีธนาคาร หากต้องการรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุโอนเข้าบัญชี ส่วนผู้ที่ไม่สามารถไปลงทะเบียนได้ก็มอบอำนาจให้ลูกหลานหรือบุคคลใกล้ชิดไปลงทะเบียนแทนได้นะครับ ซึ่งก็ต้องมีเอกสารการมอบอำนาจ เบื้องต้นก็ติดต่อสอบถามได้ที่เทศบาลอบต.หรือสำนักงานเขตในพื้นที่นะครับ ย้ำนะครับว่าเปิดลงทะเบียนรับเบี้ยผู้สูงอายุปีงบประมาณ 2569 นะครับ ย้ำนะครับว่าสำหรับผู้ที่เกิดก่อนวันที่ 2 กันยายน 2509 และผู้ที่ยังไม่เคยได้รับเบี้ยผู้สูงอายุ แม้ว่าจะอายุเกิน 60 ปีแล้วนะครับ ก็สามารถไปลงทะเบียนได้นะครับ อยู่ในพื้นที่ไหนชื่อในทะเบียนบ้านก็ไปลงทะเบียนในพื้นที่นั้นนะครับ และถ้าอายุ 60 เต็มก็จะได้รับเบี้ยผู้สูงอายุในเดือนถัดไป เดือนละ 600 ถึง 1,000 บาทตามเกณฑ์อายุ ส่วนผู้ที่รับเบี้ยผู้สูงอายุเป็นประจำทุกเดือนอยู่แล้ว ท่านไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ก็ได้รับไปต่อเนื่อง ลงทะเบียนใหม่เฉพาะคนที่ยังไม่ได้รับเบี้ยผู้สูงอายุ ส่วนผู้สูงอายุที่รับเบี้ยผู้สูงอายุอยู่แล้ว และมีการย้ายทะเบียนบ้าน ย้ายที่อยู่ตามทะเบียนบ้าน ท่านก็ต้องไปแจ้งยังหน่วยงานที่รับผิดชอบในทะเบียนบ้านใหม่ที่ท่านย้ายไปล่าสุด ก็แจ้งได้ที่เทศบาลอบต.เมืองพัทยาหรือสำนักงานเขตที่อยู่ในกรุงเทพครับ